เออแล้วรวบรวบยังไงสอนหน่อย
ก็
เอาหมอนมาดู
สมมติ สมมติว่านี่คือที่ลาวัน ที่ลาวัน นี่คือมังสุมา และนี่คือหมาเฝ้าห้อง
อย่าอย่าไปยุ่งเขา
เนี่ยนะอยู่สองต่อสองแล้วพอรถน้ำถังเสร็จปุ๊บ
เขากำลังนึก เขาคิดถึงพ่อเขาอยู่ปล่อยเขานั่งไง
อ้าวพ่อเขาไปไหนล่ะ
ไม่รู้
หนูนั่งเฉยๆลูกเดี๋ยวเหนื่อยไอ้เต่าเล่นคนเดียว
ไหนที่ลาวัน
ออกทีสองคนเลยนะหัวหน้า ให้เขาออกทีสองคนเลยนะ
ออกมาเล่นน่ะเหรอ
ออกจากคณะไปเลย ดูไม่ได้ตาก็ไม่ทาสี
อืม แต่งหน้าไปประคังลวกเลย
ปลาคังลวกด้วย นี่สมมติว่านี่คือที่ลาวัน
รวบยังไงรวบยังไง
ก็บางชั้นคือมังสุมาพอเราไม่รู้จะทำไงเราอยู่สองต่อสองเราไม่เคยใช่ไหมล่ะนะของท่านเราไม่เคยใช่ป่ะเราก็เงียบเงียบก่อนเงียบเงียบมาเอาไอไอ อายทั้งมือแล้วไม่รู้จะไปแตะไปจับอะไรของเขาใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็เอามือเนี่ยบิดกางเกงเราเข้า แบบเขินเนี่ยเขินน่ะเขินแล้วก็บิดบิดไป บิดมาบิดไปบิดมาแต่ว่าตาเนี่ย ตาเนี่ยหาเหลี่ยมอยู่ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาล็อกหาเหลี่ยมแต่ว่าอย่าหันไปอย่างนี้นะไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ตัวเดี๋ยวเขาระแวงเราต้องหาเหลี่ยมนี่เรา เน้นเขี้ยวเน้นฟันนะเน้นเขี้ยวเน้นฟันนะในใจนึกนะในใจนึกมึงโดนกูแน่แน่
ไอ้ไม่พูดออกมา
ลองลองสิลองสิมึงโดนกูแน่แน่ กัดฟันไว้ปากไม่ต้องขยับมึงโดนกูแน่แน่
ไม่ต้องให้ทีลาวันเขาได้ยินไหม
ไม่ อืมนึกในใจอะแต่ว่าเราฮึมฮัมอะลองสิลอง เออเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยแบบมันเคี้ยวจัดเลยล่ะกัดให้เหงือกเขียวเลยล่ะ พอได้เหลี่ยมปุ๊บรวบปั๊บ
เฮ้ย อ๋อ
รวบสองแขนนะอย่าไปรวบใต้จักรแล้นะเดี๋ยวเขาตบเอาหน้าหงาย
อ๋อต้องรวบตรงนี้เหรอ
รวบสองแขนเลย
อ๋อ ได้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  ได้
ได้
ได้เลย
ได้ทีเดียวก็พอแล้ว ไอ้ช่อ
ไปเรียกมา
ไอ้จิ๊บผายและช้าจริงๆมึงเนี่ย อื
สองคืนแล้ว
ม
อะไรใครพูดเลย
รถไม่ค่อยดีไงพาองหญิงมาช้าจังเลยเนี่ย
ไอ้นี่รถเก่าไม่มีใครซื้อให้ใหม่
อืม
รถเก่า
อ่อนแม่อ่อนเจกแล้ว จิ๊บผายไม่ค่อยอ่อนเมียเลย ดูสินะบอกว่าจะมาชัยนาทวางยาเมียให้เมียเข้าโรงพยาบาลตรงนี้ ไอ้หน้า
รู้ได้ไงอะ
ใจคน
เธอต้องหญิง
เชิญองค์หญิง เฮ้ย
ฮะ
ไหนอะแต่นี่นี่องค์หญิงนั่งนี่เลย เออเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังพิธีครบแล้ว
อืม
นั่งนั่งนั่ง
มัน
อ้าว หญิง มุกเจินเลย
แป๊บนึง
เจินเลย
รอก่อนรอก่อน อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออ ทำไมไม่ให้ลิเกตัวนี้บ้างล่ะครับนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย
ขอบคุณแม่นานะครับ
นั่งเป็นปลาอะไรนะ ศรรามนั่งปลาอะไรนะ ปลาคังลวก
ปากคังลวก
มันซีดเลยนะปลาคังลวก
ขอบคุณนะคะ
เออ
มึงนี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณแม่วันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หนูนะครับ
นี่เขาไม่เห็นพิธีครบ ไปเอาไอ้นี่มา
อะไร
พระสังอะดูตรงนู้น
มึงไปเอามาที่เดินมา
เฮ้ยก็มาใช้ทำไมต่อแล้วก็ใช้ก็ไปที่ตรงนี้เนี่ย
มึงก็ไปมั่งสิ
เฮ้ยกูเหนื่อยแล้วนะกูขับรถขับลากูมาช้านะกูกูง่วงด้วยเนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยวกัน
แล้วกูเดินทั้งคืนแล้วเนี่ย
ว่ากูกูเดินครึ่งคืนได้ไงล่ะ กูก็เดินครึ่งคืนเหมือนกันเลย
ก็ใช้ในยียศใหญ่กว่านะเฮ้ย
กูไม่สนหรอกยศใหญ่ยศเก่าอะ
ไปเอามา
ไปไปมึงไปเอามาสิ
ไม่ไปอ่ะ
กูก็ไม่ไปอะ
อ่ะมึงไม่ไปกูไม่ไปแล้วใครจะไป ปลาคังลวก บอกให้ถามที่ปลาคังลวก ไอ้อย่าลบรีบกลับบ้านมันลบหน้านะมึง
นั่งเบิ่งอะไรล่ะ จะซื้อที่เขาไง
ซื้อให้ใครวะเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
มังช่วย
มังช่วย ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย เอาสั่งมาสั่ง
พระสังอ่ะ
ฮะ
พระสัง
เนี่ยขี้เกียจด้วยไม่เดินไปพูดด้วย
พระสังมาไม่ได้
ทำไมพระสังมาไม่ได้
พระสังติดฉันเพล
เฮ้ย ใช่ที่ไหนล่ะ
มุกสี่สิบห้าสิบปี
เฮ้ย
หืม
พระสั่งมาไม่ได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
ไม่ใช่นี่หว่า
เออ
ไม่ใช่ สังทอง สังทองอ่ะ
สังทอง
เออ สังทอง
สังทองมาไม่ได้
เพราะอะไร
ตายแล้ว
สังทองสีใสอ่ะ
อืม
อ้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
อืม
สังทองมาไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
หาอะไรหาอะไร
พึ่งพึ่งมันจบจากช่องเจ็ดมันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
โอ้โหช็อต ช็อตชั้นสอง
ช็อตเยอะไปเลย
ไม่ใช่โอ้ยไปหยิบไอ้นี่
อุ้ยลอย ชอบ
หอยสังอะที่เขาเอาไปรดน้ำสังเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออจะไม่เดินฝั่งนี้อ่ะ อย่างนั้นด้วย
อยู่ทางนู้น
หอยสังหอยสังมาไม่ได้
เดี๋ยวเราเราสักครู่ไปแล้วค่ะ
มันจะเจอไหมเนี่ยหอยสังเนี่ย
ถ่ายรูปกับแขกถ่ายรูปกับแขกหน่อย
ไหนอะ
ถ่ายถ่ายรูปรวมนะถ่ายรูปรวมนะ
ถ่ายรูปแขกอะถ่ายรูปถ่ายรูปมือตากล้องโอ้โหเขาไม่อยู่แล้วนะ
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดสูท
อ๋อเป็นชุดเป็นชุดไหน
เปลี่ยนสูท
หอยสังอะ
ว้าว จิ๊บอื
หม่งด้วยเป็นไง
ม
ขี้เกียจก็ขี้เกียจอ่ะ
แล้วมันใช้ได้ไหมเนี่ยมันใช้ได้ไหม แล้วเอาสังมา
หอยล้อมเพชรตรงนั้นน่ะหอยสังอ่ะ
หอยล้อมเพชร
ไม่ไอ้เพชรวิรูปหอยอ่ะหอยสังอ่ะล้อมเพชรอ่ะ
มึงดูมันเป็นเพชรหรือเป็น
ไม่ใช่หอยสังมันจะเรียวๆแบบเนี้ยหอยสังหอยเนี่ยหอยสังอ่ะ
หน้ากูไม่ค่อยเหมือนหอยอะ
หอยล้อมเพชรอ่ะ
จิบผายเข้าใจเปรียบ เอออันเนี้ยใช้ได้
เอ้ยก็อันเดียวแหละ
กูขี้เกียจใช้ไปแล้ว
ไม่เจ้าบ่าวหายเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปสั่งน้ำมูกไปสั่งน้ำมูก
ฮะ เดี๋ยวบอกนะ
ไปสั่ง
ฮะ
เจ้าบ่าว
สั่งแล้วนะ
หนีตามเจ้าสาวไปแล
เอ้ย้
ว
เฮ้ย
เจ้าสาวอยู่นี่
สาวๆอยู่นี่อยู่เลย
เอาเหรอ
เขาไปสั่งน้ำมูก
เขาเขาไปสั่งน้ำมูกไม่สบาย
ไปสั่งน้ำมูกเหรอ
เอามาสองจานดิ
ไอ้จิ๊บหายจมูกไม่ใช่ของของว่าง
โหเละเลยนะ
กำลังหิว
เธอ
ตายแล้วไม่สบายกันจบเลย
มึงจะไหนมาแต่งแทนไหม
เขายังไม่อยู่ตีทำไม
อ่าเดี๋ยวกูเป็นเจ้าบ่าวกันนะ
ฮะ
กูก็ลดไปก่อนกูเป็นเจ้าบ่าววันนี้กูเป็นเจ้า
อ่ะ
อะไร
บ่าว
ร้องร้องร้องเพลงแต่งงานดิ
เป็นอะไร
ร้องเพลงแต่งงานร้องเพลงแต่งงาน
ก็ปัดมันไปสิมันเป็นอะไรนะฮะ โธ่
เฮ้ยพึ่ง
เฮ้ย ขอเพลงบ้านนาอะไรเลย
เธอมาต่อยกู
ไม่ใช่แม่พึ่ง
สาวนาสาวนาสั่ง
รู้ไหมพึ่งอะไรเจ็บที่สุด
นี่ไง
อุ้ย
อะไรนะ
รู้ไหมว่าพึ่งอะไรเจ็บที่สุด
เฮ้ยเบาๆเบาๆนางเอกเขาถาม
มึงทิ้งตัวพึ่งไปล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนางเอกเขาถามกู
ไม่ได้ถามแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวแปะ
ปล่อยไปก่อน
ไม่เอา
นางเอกเขาถามนางเอกเขาถาม
ไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว
ว่า
พึ่งอะไรนะ
ไม่เอา
พึ่งอะไร อ้าวแล้วแล้วเอาฟันไป
เล่นเลยเช้าแล้วลูก
องค์หญิงไปอมสั่งไว้ทำไมนะพระเจ้าค่ะ
หอยที่มึง
เอาไม่ใช่สั่งนะฟัน
เฮ้ยเสียเวลาเดี๋ยวกูลดน้ำสังเลยขอเดชะขั้นตอนต่อ
เร็วเดี๋ยวแป๊บ
ทะเลาะกันแล้วไง ขั้นตอนต่อไปเป็นการลดน้ำสังให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในกระหม่อมที่ทั้งสามคนเนี่ยจะลดน้ำสังให้กับทั้งสองพระองค์นะพระเจ้าค่ะ ก็ ขอให้ทั้งสองพระองค์รักกันนานๆมีความสุขมากๆกับความรักขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
อย่าออกจากบ้านบ่อยนะ
องค์นี้เหรอ
เนี่ย
องค์หญิงมันลาดเลย
ทำรถเก่ง ทำรถเก่งเลย
เรียบร้อยแล้ว รีบมา รีบมาลดไป
รอด้วยรอด้วยแขกพึ่งมา
ไม่ต้องเอามา เฮ้ยไอ้ช่วย เร็วเร็วเร็วลายต่อไป
ใครใครกูเหรอ
มึงเนี่ยเป็นเกียรติให้กับพระองค์ท่านเขาหน่อย
มามามา อ่าเออได้ได้ได้
เออเออเออ
ไปช่วยมัน
ไม่ต้องตีเดี๋ยวจะร้องเพลงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟัง ไม่ต้องตีไม่ต้องตี เดี๋ยวจะร้องเพลงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟัง
มึงนี่มีเรื่องทุกคืน
ไปเถิดทั้งคู่
นั่นแหละ
ไปสู่ประตู สวรรค์ น้ำอ่ะแล้วไม่ตีตามเลย
ก็มึงบอกให้เขาหยุดตีอ่ะ
อ๋อมึงบอกไม่ต้องตีอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ก็คือกูร้องเพลงปี่พาทย์มันก็ต้องตีคอไปด้วยดิมึงให้กูร้องเปล่าๆมันก็แห้งตายดิ
อ๋อคือมโหรีไม่ต้องไม่ต้องกล่อมหอ
เออเอาให้มันคึกคืนเนี่ยดิมันงานแต่งมันก่อยไป
อ๋อได้ได้ปีผ้าขอคึกคืนหน่อย เอาแบบสนุกสนุกอ่ะมึงจัดการเลย
อ่ะนะ อ่ะ ไปเธอทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์น้ำกำลังลงกัน ด้วยมือที่สั่งลงใน
อะไรของมึงเนี่ย เอ้าทำอะไรร้องอะไรเนี่ย ไอ้นี่นี่มันใช่งานนี้เหรอ
ตูดดำเลย
ไม่ใช่กางเกงเขา
เออ
ไม่เอา เออ แล้วขยันร้องซะด้วย นี่นี่ให้ถูกกาลเทศะหน่อยงานนี้
ผัวเก่าคนนี้นั้น
ร้องถูกงานด้วย
ทุกวันยังคิดห่อเจ้าอย่าง
ตีกูทุกคืนตีกูทุกคืนปากเนี่ย
เป็นไงล่ะ
มึงรู้สึกไหมเป็นไงอ่ะ
มึงมันร้องไม่ถูกงาน
เอ้ย มุกเข่า
เอ้าไม่ได้เหรอ ห่วงมุกอีก
เฮ้ยแขกหมดหรือยัง
เนี่ยเพิ่งมา
เฮ้ยอะไรของมึงนี่โธ่เอ้าแขกหมดแล้วปิดประตู ปิดประตูเลย
ประตู
เฮ้ยทำไมพึ่งเยอะจังวะ ดีมาก เฮ้ย
เจ้าไม่เคยด้วย
เป็นไงอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวคงเงอะงักเงอะงักตายแล้ว
ไอ้ไงอ่ะ
เอ้าไม่ออกมาหรือไงอ่ะ
ไอ้ไง
ฮะ อะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เสือกขังรวมก็ได้
เข้ามาทำไมเนี่ย
เข้าไปทำไมออกมา
อุ้ย เสียงไม่ไหวแล้ว
ปิด เฮ้ยเฮ้ย แล้วอยู่สองคนแล้วอ่ะ
มึงเบาๆสิ
ก็อยากรู้ไง
อะไรเป็นอะไรขำอะไร
อะไร คุยกับกุมารอยู่ ตายแล้ว
ชอบแล้วชอบ
ทำไงเนี่ยแล้ว
เออเออ
ลืมไปหมดแล้วเนี่ยอยู่สองต่อสองนี่ทำยังไงเนี่ย ไอ้มักจะไหน อะไรอะคุยกับใครอะ
คุยกับแม่ซื้อ
รุ่นนี้มันยังซื้ออีกเหรอ
ไม่ต้องพูด
ลาย ลาย มันชะงาย
เฮ้ยใครโทรศัพท์มา
ลาย ลาย
อยู่ไหนอะ
มึงเป็นไรอ่ะเฮ้ย
ลาย ลาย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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันสันนิบาตปะเนี่ย
เอา
ลาย
โทรศัพท์สั่น
เฮ้ยจริงดิ
มันชะงาย
โอ้โห ลึกโอ้โห
อยู่ สองต่อ
เฮ้ย
สอง
มึงพุ่งมาหน้าเวทีทำไมเนี่ย
ทำยังไง ลาย ลาย
ใครอ่ะโอ้โหสแกนอะไรเนี่ย นิ้วมือไม่ว่างไง
ลาย
โอ้ยบือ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 
มึงอะไรกันฮะมึงดูที่ใครมา
ไม่อ่านสักทีไม่ใช่ไง
ใคร
ไอ้บิ๊กส่งหนังใหม่เนี่ย
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่ได้ มึงไม่ระวังตัว
มังชะไง อยู่สองต่อสองทำยังไง
เฮ้ยใครอ่ะ
อ๋อ
แบตหมดแล้วปะโถ ไม่อ่านไม่อ่าน
รวบเลยพระเจ้าค่ะ
อือจะได้แต่ละคำมึงนะ
กาเพียงมือเดียวอะ
มึงก็ใช้พูดเอาสิ
อะ
ใช้พูดเอากดใช้พูดได้
รวบเลย
เออ
เอามันขึ้นว่ารวยอ่ะ
<laughs> พิมพ์ก็ได้พิมพ์ก็ได้
ดีมันยังเป็นรอเรือ
มันไม่ตรงกันเลย
แล้วไม่อ่านมาด้วยนะ
แบตหมดแล้วเนี่ยกว่าจะต่อ
เอาไปไหนเนี่ย มึงนี่พานนะพาน
มึงทำอะไรเพื่อน
สงสัยอยู่ตรงเนี้ย สงสัยอยู่ตรงนี้เนี่ย
มึงรู้ได้ไง
เจ็บอะ
ฟังให้ดีดิ ฟังใหม่ดิเขาอยู่ตรงนี้จริงฟังใหม่ฟังดี
มันจะไง ขอกลับมาเจน
สนุกด้วยเนี่ย
แสดงว่าเรารู้รหัสกัน
ๆเออ
มันจะไง
อะไรเพื่อน
ไม่กินได้ กินไม่ทะลุก็แบกมาเลย บาบา เฮ้ยแย่แล้วบาบาไม่สบายไอด้วย
อยู่สองต่อสองทำยังไง
เอ้าเขินนี่ม้วนนี่ม้วนเกงอะ ม้วนเลยม้วน ม้วนนี่
อ๋อ
ม้วนเกงหาเหลี่ยมดิหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม เออเออเอออย่าหันอย่าหันไปเยอะอย่าหันไปเยอะ อย่าหันไปเยอะ
แบบนี้
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
มึงเห็นเหรอ
นึกในใจที่ที่กัดฟันพูดอะพูดยังไง
หันหันไปอีกนิดนึงได้ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวกันแล้วกันนั่งตรงๆที่นั่ง
เมื่อยตาว่ะ หันไปนิดนึง
อ้าวนึกในใจมึงโดนกูแน่
อืม โดนกูแน่ๆ อะไรต่อ
แล้วก็หาเหลี่ยมพอได้แล้วรวบเลย
รวบเลยอ่ะ
อืม
รวบ อ๋อเอาเลยนะ
นี่รวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
อะไรของมึงเนี่ยเอาอะไร